วัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะทำอะไรคะ
อ่าให้ทำนี่ตู
ทำต้นคริสต์มาสครับ
Christmas tree ครับ นี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรากำลังทำต้นคริสต์มาสกันนะคะ ทำกันช้าไปนิดนึง แต่ก็ โอเคค่ะ คือเรากำลังวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนิดหน่อยนะคะ เร็วน้อง
Hello.
<laughs>
I'm gonna right
พี่หาอะไรครับ
Nothing.
บอกซิว่าใส่อะไรนี่คืออะไรอ่ะ
ลูกบอล Look at this beauty.
อื้อหือ
No, you know here and this go right. Water money. ทำแบบนี้ได้ลาลาลา
What?
ใส่ตรงนี้มันใส่ตรงนี้ก็ได้ไหนก็ได้
ทำให้สวยๆนะ เดี๋ยวไม่งั้น
Run
ซานต้าไม่ให้ของขวัญนะ
Oh, yes, started.
นี่มาเลยเจอหน้า
ไหนน้องมีอะไร
Hey, that's pee pee poo poo check.
อืม
Hey, door, it's pee pee poo poo check. Look at this. Same.
เด็กๆเขาเรียนกันเสร็จแล้วครึ่งวันก็ให้มาทำต้นคริสต์มาสกันค่ะ ไปถึงไหนกันแล้วลูก
ทำเยอะแล้ว
อ๋อจะเสร็จแล้วไหนหันหน้ามาหน่อย
This is
อ๋อทำไม่สวยนะ ทำไม่สวยเดี๋ยวซานต้าไม่ให้ของขวัญนะ อ่ะ
Just
เต้นทำไปเต้นไปอ่ะ ว้าวสวยนะเนี่ย
I know. This is
ทำกันเองเลยค่ะ ปกติทุกปีฮันนี่จะเป็นคนทำแล้วก็เด็กๆเขาก็ช่วยนิดหน่อย แต่ปีนี้โตแล้วให้ทำกันเองได้ค่ะ <laughs> อยากจะเล่นกับเราเราก็
Akkor én most van az autóban.
เล่นต้องชอบกัดเธออะแหน่อย่ากัด อืม ไม่ช่วยเขาเลยนะเธออะ
Yeah. Ooh, so beauty.
หมุนช้าๆเลยเขาไม่เห็นหรอกหมุนเร็วอะ
I'm focus
เออมาใกล้ๆช้าๆสวยมากอ่ะทำต่อ
แบบนี้ด้วย
อืม
Ta-da!
เอา <laughs> หล่น
โอ้เย่อ่าตู
อะไรเสร็จแล้วเหรอลูกบอลน่ะ
ตู ยัง
ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวก็ทำ
เนี่ยนะเด็กผู้ชายทำยัง ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้นะคะ
นี่เดียว
เขาบอกว่าเป็นดาวแต่มันไม่ใช่หรอกค่ะ มันอะไรก็ไม่รู้
Star.
ปิ้ง น่าตั้งใจมาก
Ja bym to dał.
Niezłą.
To baba. To baba. Ta-da!
ตอนนี้เสร็จแล้ว
So beautiful.
<laughs>
Tak.
รู้สึกไฟอันนั้นไม่ติดนะลูก สีอ่าติด
เอาแบบนี้ก็โอเคไหม
โอเค ติดแล้วติดแล้ว
Beautiful.
อ่าเสร็จแล้วทันทรา
Hey.
โอเค
Merry Christmas ขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขในคริสต์มาสนี้นะคะ
จบ